เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเรื่องอัตราส่วนกันนะครับ เรามาดูความหมายของอัตราส่วนกัน อัตราส่วนคือความสัมพันธ์ที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณ ซึ่งอาจมีหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกันก็ได้ อัตราส่วนของปริมาณ A ต่อปริมาณ B เราสามารถเขียนแทนด้วย A ต่อ B หรือ A ส่วน B ก็ได้ ถ้าเป็น A ต่อ B แบบนี้เราอ่านว่า A ต่อ B เรียก A ว่าจำนวนแรกหรือจำนวนที่หนึ่งของอัตราส่วน เรียก B ว่าจำนวนหลังหรือจำนวนที่สองของอัตราส่วน โดยเราจะพิจารณาอัตราส่วน A ต่อ B ก็ต่อเมื่อ A และ B เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้น ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาอัตราส่วนของ ยี่สิบ ชั่วโมงกับ หนึ่ง วัน เราก็เขียนออกมาเป็นอัตราส่วนเท่ากับ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อ หนึ่ง วัน ซึ่งตรงเนี้ยเราสังเกตเห็นว่าหน่วยมันไม่เหมือนกัน ครูเลยจะเขียนหน่วยให้มันเหมือนกัน หนึ่ง วันเรารู้แล้วว่ามันคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นบรรทัดถัดมาเราก็จะเขียนได้เป็น ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบสี่ นั่นเอง ทีนี้เรามาดูอัตราส่วนเนี่ยมันมีสิ่งสำคัญสำคัญก็คือถ้าถามอะไรก่อนจะต้องอยู่ก่อน ถามอะไรหลังจะต้องอยู่หลัง ไม่สามารถสลับที่กันได้ ถ้าสลับที่ความหมายเปลี่ยนทันทีตามข้อสังเกตด้านบนนี้มาดูตัวอย่างที่สอง ในโรงงานแห่งหนึ่งมีพนักงาน ห้าสิบ คน เป็นพนักงานชาย สามสิบ คน จงเขียนอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบต่อไปนี้ จำนวนพนักงานชายต่อจำนวนพนักงานหญิง เขาโจทย์ให้มาคือจำนวนพนักงานชาย สามสิบ คน แสดงว่าที่เหลืออีก ยี่สิบ คนก็จะเป็นพนักงานหญิง ข้อที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะเขียนอัตราส่วนได้เป็น สามสิบ ต่อ ยี่สิบ หรือก็คือ สามสิบ ส่วน ยี่สิบ นั่นเอง ข้อที่สอง จำนวนพนักงานหญิงต่อจำนวนพนักงานทั้งหมด พนักงานทั้งหมดคือ ห้าสิบ พนักงานหญิงคือ ยี่สิบ เราก็จะเขียนได้เป็น ยี่สิบ ต่อ ห้าสิบ หรือก็คือ ยี่สิบ ส่วน ห้าสิบ นั่นเอง อ่า เรามาดูจากตัวอย่างที่หนึ่งกับตัวอย่างที่สอง เรามาดูอันนี้ข้างล่าง เขาบอกว่าอัตราส่วนที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณที่มีหน่วยเดียวกันเนี่ย เราจะไม่นิยมเขียนหน่วยกำกับไว้ด้านหลัง เช่น อัตราส่วนของน้ำหนักหญ้าต่อน้ำหนักมูลไก่เป็น หนึ่งต่อห้า ก็คือคล้ายกับไอ้ตรงนี้ หน่วยเป็นชั่วโมงเหมือนกัน หรือถ้าอัตราส่วนที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณที่มีหน่วยต่างกันเนี่ย เราจะเขียนหน่วยกำกับไว้ที่คำอธิบาย เช่น อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เป็นฟองต่อราคาเป็นบาท เป็น หก ต่อ ยี่สิบห้า หรือเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือเราจะเขียนหน่วยกำกับไว้ที่อัตราส่วน เช่น อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่ต่อราคาเป็น หก ฟองต่อ ยี่สิบห้า บาท ต่อมา เรามาดูการใช้อัตราส่วนในชีวิตจริงเราเนี่ย เราจะเรียกอัตราส่วนที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณว่าอัตรา เช่นอะไรบ้าง เช่น อัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา อัตราเร็วหรืออัตราความเร็ว อัตราค่าโดยสาร อัตราดอกเบี้ย มาตราส่วน ก็เป็นการใช้อัตราส่วนที่แสดงการเปรียบเทียบระยะทางในแผนที่หรือแผนผังกับระยะทางจริง เช่น ในแผนที่เขียนว่ามาตราส่วนเป็น หนึ่ง เซนติเมตรต่อ สิบห้า ไมล์ทะเล หมายความว่าระยะทางในแผนที่ หนึ่ง เซนติเมตร แทนระยะทางจริง สิบห้า ไมล์ทะเล นั่นเอง ต่อมาเรามาดูอัตราส่วนที่เท่ากัน การหาอัตราส่วนที่เท่ากันเนี่ย เราสามารถหาได้โดยสองหลักการ คือหลักการคูณและหลักการหาร หลักการคูณเนี่ย ถ้าเรานำจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับศูนย์มาคูณทั้งจำนวนแรกและจำนวนหลังของอัตราส่วน เราจะได้อัตราส่วนใหม่ที่เท่ากับอัตราส่วนเดิม เช่น หนึ่งส่วนสองเนี่ย ถ้าครูนำสองมาคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้อัตราส่วนใหม่คือ สองส่วนสี่ หรือก็คือ สองต่อสี่ ถ้านำสามมาคูณ เราก็จะได้อัตราส่วนใหม่คือ สามส่วนหก ถ้านำสี่มาคูณ เราก็จะได้อัตราส่วนใหม่คือ สี่ส่วนแปด หรือ สี่ต่อแปด นั่นเอง จากทั้งสามอัตราส่วนนี้เนี่ย เราจะได้อัตราส่วนใหม่ที่เท่ากับอัตราส่วนเดิมคือ หนึ่งส่วนสอง หรือ หนึ่งต่อสอง นั่นเอง หลักการหาร หลักการหารก็เหมือนกัน ถ้าเรานำจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับศูนย์มาหารทั้งจำนวนแรกและจำนวนหลังของอัตราส่วนที่กำหนดให้เนี่ย เราจะได้อัตราส่วนใหม่ที่เท่ากับอัตราส่วนเดิมเช่นกัน เช่น สองส่วนสี่ หรือ สองต่อสี่ ถ้าครูนำสองมาหาร เราก็จะได้อัตราส่วนใหม่ก็คือ หนึ่งส่วนสอง หรือ หนึ่งต่อสอง นั่นเอง สามส่วนหก ถ้าครูนำสามมาหาร ก็จะได้อัตราส่วนใหม่คือ หนึ่งส่วนสอง หรือ หนึ่งต่อสอง สี่ส่วนแปด ถ้าครูนำสี่มาหาร ก็จะได้อัตราส่วนใหม่คือ หนึ่งส่วนสอง หรือ หนึ่งต่อสอง นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างกัน จงหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน สองต่อห้า มาอีกสามจำนวนโดยใช้หลักการคูณ เรามาดู อันแรก ถ้าคูณนำสองมาคูณ เราก็จะได้อัตราส่วนใหม่คือ สี่ต่อสิบ ถ้านำสามมาคูณ เราก็จะได้อัตราส่วนใหม่คือ หกต่อสิบห้า ถ้านำสี่มาคูณ ก็จะได้อัตราส่วนใหม่คือ แปดต่อยี่สิบ ซึ่งทั้งสามอัตราส่วนเนี่ยที่เราได้มา สี่ต่อสิบ หกต่อสิบห้า และ แปดต่อยี่สิบ เป็นอัตราส่วนใหม่ที่เท่ากับอัตราส่วนเดิมคือ สองต่อห้า นั่นเอง ต่อมาเรามาดูหาอัตราส่วนโดยใช้หลักการหารบ้าง จงหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน หกสิบ ส่วน หนึ่งร้อยหกสิบ มาอีกสองอัตราส่วนโดยใช้หลักการหาร วิธีทำอันนี้ ถ้าสมมุติว่าครูนำ หกสิบ ส่วน หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย หารด้วย สี่ เราก็จะได้อัตราส่วนใหม่คือ สิบห้า ส่วน สี่สิบ หรือ สิบห้า ต่อ สี่สิบ นั่นเอง ถ้าครูนำ สิบ มาหาร ก็จะได้อัตราส่วนใหม่คือ หกต่อสิบหก หรือก็คือ หกต่อ สิบหก นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อัตราส่วนใหม่เนี่ย อ่า สิบห้า ต่อ สี่สิบ และ หก ต่อ สิบหก เป็นอัตราส่วนใหม่ที่เท่ากับ หกสิบ ต่อ หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเอง ตัวอย่างที่สาม ร้านค้าแห่งหนึ่งขายปากกา ในราคาโหลละ แปดสิบสี่ บาท ชอนต้องการซื้อปากกา หกสิบ ด้าม ชอนต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ และจอนต้องการซื้อปากกาในราคาเดียวกันนี้บ้าง แต่มีเงินเพียง สิบสี่ บาท ถ้าร้านค้าขายปลีกขายให้ในราคาเดียวกัน จอนจะซื้อปากกาได้กี่ด้าม วิธีทำจากโจทย์ โจทย์เขาบอกว่าร้านค้าแห่งหนึ่งเนี่ยขายปากกาโหลละ แปดสิบสี่ บาท ซึ่งหนึ่งโหล หนึ่งโหลเรารู้แล้วว่ามันคือ สิบสอง ด้าม เราจะเขียนอัตราส่วนจำนวนปากกาเป็นด้ามต่อราคาเป็นบาทได้ก็คือ สิบสอง ส่วน แป ดสิบสี่ จากเราที่เราเขียนอัตราส่วนเนี่ย เรามาดูสิ่งที่โจทย์ต้องการซื้อคือชอนต้องการซื้อหกปากกาหกสิบด้าม เราก็จะได้เป็น สิบสอง ส่วน แปดสิบสี่ มาเขียนอัตราส่วน แล้ว สิบสอง คูณอะไรได้ หกสิบ ซึ่ง สิบสอง คูณ ห้า ได้ หกสิบ แสดงว่า แปดสิบสี่ จะต้องคูณ ห้า ด้วยเช่นกัน เราก็จะได้คำตอบคือ สี่ร้อยยี่สิบ บาท แสดงว่าชอนซื้อปากกา หกสิบ ด้ามเนี่ย ชอนจะจ่ายเงิน สี่ร้อยยี่สิบ บาท เรามาดูอีกคำถามหนึ่ง จอนต้องการซื้อปากกาในราคาเดียวกัน แต่มีเงินเพียง สิบสี่ บาท เราก็นำอัตราส่วนปากกาเป็นด้ามต่อราคาเป็นบาทมา ก็คือ สิบสอง ส่วน แปดสิบสี่ เนื่องจากจอนมีเงิน สิบสี่ บาท เราก็ต้องดูว่า หนึ่งโหลมันคือ แปดสิบสี่ แล้ว แปดสิบสี่ เอา แปดสิบสี่ เนี่ย หารจำนวนอะไรจำนวนหนึ่ง แล้วมีค่าเท่ากับ สิบสี่ ซึ่ง แปดสิบสี่ หาร หก มันได้เท่ากับ สิบสี่ แสดงว่า สิบสอง ก็ต้องหาร หก เราก็จะได้คำตอบคือ สอง ส่วน สิบสี่ หรือ สอง ต่อ สิบสี่ นั่นเอง ทีนี้เราก็จะทราบแล้วว่า ถ้าจอห์นมีเงิน สิบสี่ บาท จอห์นจะซื้อปากกาได้ สอง ด้ามนั่นเอง เรามาดูการตรวจสอบการเท่ากันของอัตราส่วนโดยการคูณไขว้กัน เขาบอกว่าในกรอบสี่เหลี่ยมถ้า A คูณ D เท่ากับ B คูณ C แล้ว A ส่วน B จะเท่ากับ C ส่วน D แต่ถ้า A คูณ D ไม่เท่ากับ B คูณ C แล้วเราจะได้ว่า A ส่วน B เนี่ยไม่เท่ากับ C ส่วน D มาดูตัวอย่างกัน อัตราส่วนในข้อใดต่อไปนี้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันหรือไม่ สอง ส่วน หก และ สิบห้า ส่วน สี่สิบห้า การคูณไขว้เราก็นำ สอง คูณ สี่สิบห้า ได้คำตอบเท่าไหร่ หก คูณ สิบห้า ได้คำตอบเท่าไหร่ ถ้าคำตอบ สอง อันนี้เท่ากัน แสดงว่าเศษส่วน เศษ สอง ส่วน หก และ สิบห้า ส่วน สี่สิบห้า เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน เรามาดู เขียนก่อน สอง คูณ สี่สิบห้า เท่ากับ สี่สิบห้า สอง ก็ได้เท่ากับ เก้าสิบ หก คูณ สิบห้า เท่ากับ เก้าสิบ ซึ่ง สองคูณสี่สิบห้า และหกคูณสิบห้าเนี่ย มันได้คำตอบเท่ากัน แสดงว่า เศษสองส่วนหก และ สิบห้าส่วนสี่สิบห้า เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน ต่อมาอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนกัน อัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนคือ การเขียนอัตราส่วนของจำนวนทีละหลายๆจำนวน เช่น อัตราส่วนของความกว้างต่อความยาวต่อความสูง เป็น ห้าต่อสิบสี่ ต่อเจ็ด ตัวอย่าง อายุกต่ออายุขเป็น ห้าต่อสี่ อายุขต่ออายุคเป็น สิบหก ต่อสิบห้า จงหาอัตราส่วนของอายุกต่ออายุขและต่ออายุค จากโจทย์เขียนออกมาก่อนที่เขาให้มาคืออายุกต่ออายุขเป็น ห้าต่อสี่ อายุขต่ออายุคเป็น สิบหกต่อสิบห้า สังเกตตรงนี้เราสังเกตให้เราสังเกตดู เนื่องจากอายุขเนี่ยมีค่าเท่ากับสี่ และอายุขฝั่งทางขวาเนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบหก ซึ่งมันไม่เท่ากัน ดังนั้นเราต้องหาตัวร่วมของอายุขโดยการหาคอรนอของ สี่ และ สิบหก ซึ่งคอรนอของ สี่ และ สิบหก เนี่ยครูหามาได้แล้วคือ สิบหก แสดงว่าอายุขต่ออายุคเป็น สิบหก ต่อ สิบ สิบห้า เท่าเดิม แต่เราจะต้องไปเขียนอัตราส่วนใหม่ของอายุกต่ออายุขใหม่ สี่คูณอะไรได้ สิบหก เนื่องจาก สี่คูณสี่ ได้ สิบหก แสดงว่า ห้า ต้องคูณสี่ด้วย ก็จะได้อัตราส่วนใหม่เป็น ยี่สิบ ต่อ สิบหก ทีนี้เราก็ได้ก็จะรู้แล้วว่าอายุกต่ออายุขต่ออายุคเป็นเท่าไหร่ ก็จะตอบเป็น ยี่สิบ ต่อ สิบหก ต่อ สิบห้า นั่นเอง จากอัตราส่วนของจำนวนสามจำนวน A ต่อ B ต่อ C เราสามารถเขียนอัตราส่วนของจำนวนทีละสองจำนวนได้เป็น A ต่อ B B ต่อ C และ A ต่อ C ถ้าให้จำนวนบวก m ใดๆ เราจะได้ว่า A ต่อ B เนี่ยเป็น A คูณ M ต่อ B คูณ M และ B ต่อ C เราก็จะได้เป็น B คูณ M ต่อ C คูณ M จากตรงนี้บรรทัดนี้ เราก็จะได้อัตราส่วน A ต่อ B ต่อ C เป็น A คูณ M ต่อ B คูณ M ต่อ C คูณ M ถ้าในทำนองเดียวกัน ถ้ามีอัตราส่วนที่มากกว่าสามจำนวน ก็สามารถใช้หลักการเดียวกันนี้ได้ เช่น A ต่อ B ต่อ C ต่อ D ก็จะได้เป็น A คูณ M ต่อ B คูณ M ต่อ C คูณ M ต่อ D คูณ M เมื่อให้ M เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆ อันนี้คือทั้งหมดที่เกี่ยวกับอัตราส่วน